ใครที่กำลังมองหายาริสห้าประตูสีดำเทานะครับ คันนี้แนะนำเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง รถใหม่มากๆนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวภายนอกภายในให้รับชมกันนะครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ยาริสห้าประตูสีดำเทาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่จะมารีวิวให้ดูในวันนี้นะครับ เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะครับ สภาพใหม่มากๆนะครับ รถเพิ่งจะใช้งานมาแค่ สามหมื่นหกพัน โลเองนะครับ รถคันนี้สภาพจะให้ดูนะครับว่าใหม่จริงๆนะครับ เป็นยังไงนะครับ ผมจะถ่ายรถคันนี้ให้ดูก่อนที่จะมีการปรับสภาพนะครับ อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ รถที่เข้ามาก่อนที่จะมีการปรับสภาพทำให้สวยกว่าเดิมนะครับ คือรถของมันตอนเนี้ยนะครับที่เข้ามามันสวยอยู่แล้วนะครับ คือเราจะเอารถที่มันสภาพดีมาอยู่แล้วนะครับ เข้ามาขาย ตอนเนี้ยคือยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ สภาพเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ คือรถสภาพมาสวยๆตั้งแต่ซื้อเข้ามาเลยนะครับ จะให้ดูทีละจุดเลยนะครับ รถคันนี้รับประกันไม่เคยชนหนักนะครับ ไม่เคยน้ำท่วม ไม่เคยผ่านการชนแรงๆมาแน่นอนครับ ให้ดูเม็ดอาร์คนะครับ ตรงนี้ครบๆนะครับ เม็ดอาร์คเหมือนเดิม เดิมๆจากโรงงานทุกอย่างนะครับ นะครับ ให้ดูได้ทั้งสี่บานเลยนะครับ รับประกันได้เลยครับ โครงสร้าง โครงสร้างมาจากโรงงานเดิมๆ ไม่เคยมีการดัดแปลงนะครับ ไม่เคยทำมานะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ใครหารถอเนกประสงค์นะครับ เป็นรถห้าประตูใช้งานง่ายนะครับ คันนี้ใช้งานได้หลากหลาย บรรทุกได้เยอะ นั่งได้ห้าคนนะครับ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตรนะครับ คันนี้ขี่แบบสบายๆเลย สิบแปด โลลิตรทำได้แน่นอนนะครับ แล้วคันนี้เป็นรถที่น่าใช้มาก บอกตรงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ ผ่อน หกพันเก้าร้อย ได้เลยนะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ คันนี้อยู่ต่างจังหวัดโอนจองได้นะครับ รถที่เพชรยนต์นะครับ บริษัทเพชรยนต์คัดรถคุณภาพทุกคันนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ภายในเบาะหนังนะครับ สี่แสนเก้าพัน ได้เบาะหนังนะครับ คันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ YARIS หนึ่งจุดสอง นะครับ คันนี้ รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ให้ดูกันเลยครับ สามหมื่นหกพัน นะครับ เลขไมล์ไม่มีกลับไม่มีกอครับ นะครับ ไม่เคยกลับไมล์ไม่เคยกรอไมล์นะครับ เลขไมล์แท้ๆ สามหมื่นหกพัน กิโลนะครับ มีจอมาให้แบบนี้ด้วยนะครับ นะครับ คันนี้มี มันจะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในกันทีละจุดเลยนะครับ ประตูตรงนี้นะครับ อ่า แผงประตูครับ เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ กระจกมองข้างพับได้นะครับ พร้อมกับปรับไฟฟ้านะครับ ภายในเป็นสีดำแบบนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับ สวยๆเลยครับ ภายในนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ เบาะแถวหลังไม่ไม่เล็กนะครับ นั่งสบายสำหรับยาริสเนี่ย แถวหลังก็นั่งได้สบายนะครับ สองคนหรือนั่งสามคนก็นั่งได้สบายนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย อันนี้เป็นความอเนกประสงค์ของยาริสเลยนะครับ นี่ครับ พื้นที่ใส่ของเยอะนะครับ เดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับ คือเบาะพับได้ นี่นะครับเบาะหลังเมื่อพับมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ พื้นที่ใส่ของอเนกประสงค์มากๆนะครับ จุของได้เยอะนะครับ ของชิ้นใหญ่ชิ้นยาวนะครับ ใส่ เวลาเราไม่ได้นั่งหลังนะเราใส่ของได้เยอะนะครับ ความอเนกประสงค์ของรถห้าประตูครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านหน้าตรงฝั่งคนขับบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ผม แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผม ปรับอุณหภูมิตรงนี้เลยนะครับ เปิดตรงนี้ครับ เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับผม มีเครื่องเสียงครับ กล้องถอยหลัง มีมาให้นะครับ กล้องมองหลัง อันนี้ประตูหลังเปิดอยู่ครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ ครับ นี่คือห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ของ YARIS หนึ่งจุดสอง นะครับ เป็น วี วี ที ไอ อี นะครับ เป็นเครื่องเครื่องยนต์วาล์วแปรผันนะครับ ทั้งฝั่ง ไอ ดี และไอเสีย ตัวแผ่นรองตรงนี้นะครับ แผ่นรองกันเสียงกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่สวยงามสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ฝาครอบเครื่องยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แบตเตอรี่เป็นแบตใหม่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆเลยนะครับ ตอนนี้สภาพให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ปกติทำงานอย่างปกติ แสดงให้เห็นว่าเป็นเครื่องยนต์สภาพสมบูรณ์นะครับ รถเพิ่งใช้มา สามหมื่นหกพัน โลเองครับ คันนี้วิ่งได้อีกยาวนะครับ วิ่งได้เป็นล้านโล เครื่องยาริสตัวนี้นะครับ อึดถึกทนนะครับ ใครหายาริสอยู่คันนี้ เหมาะ นะครับ เหมาะมากๆสำหรับรถที่ใช้งานในเมืองนะครับ ใช้งานแบบขับขี่ทุกวันนะครับ ประหยัดน้ำมัน นะครับ ล้อแม็กได้มาเป็นล้ออัลลอยนะครับ ได้มาเป็นล้ออัลลอยแบบนี้เลยนะครับ โอเค เราไปดับเครื่องยนต์มาแล้วครับ เสียงเครื่องยนต์มันแทรกเข้ามาในคลิปนะครับ มาดูที่ล้อนะครับ เป็นล้อแม็ก two-tone แบบนี้นะครับ two-tone แบบนี้นะครับ ปีสอง ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใช้กันได้อีกยาวๆนะครับ ยางสภาพยางยังเหลืออีกเยอะนะครับผม เป็น อันนี้ล้อที่ให้มาเป็นล้อเดิมของ โตโยต้า จากโรงงานเลยนะครับ นี่ครับ ให้ดูเป็นล้อเดิมของโรงงานเลยนะครับ ขนาด สิบหก เอ่อ ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ตัวมือเปิดนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนี่สวยงามนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานเลยนะครับ ล้อหลังตัวนี้เป็นดั้มหลังนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานเลยนะครับ ยาริสคันนี้ นะครับ ล้อแม็กก็ยังสวยงามครับ นี่ไม่ต้องปรับสภาพอะไรกันเลยครับ ล้อไม่เคยมีรอยนะครับ มาดูที่ด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้ครับ พื้นที่ด้านหลังอเนกประสงค์นะครับ นั่งก็ได้เก็บของก็ดีนะครับ สำหรับรถห้าประตูแฮชแบ็กอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เบาะหลังนะครับ ถ้าเราใส่ของเราพับลงอย่างนี้ได้ พับแยกอิสระนะครับ ซ้าย ด้านหน้า อ่า ด้านหลังพับแยกอิสระแบบซ้ายขวานะครับ มาดูที่ด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะครับ ด้านหน้าดีไซน์แบบนี้นะครับ สวยงาม มีไฟส่องสว่างมาให้นะครับ ทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงกลางมีมาให้อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นไฟส่องสว่าง นะครับผม แอร์อยู่ตรงกลางแบบนี้ดีไซน์สวยๆนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังด้วยนะ ไม่ใช่ยูริเทนนะครับ หุ้มหนังจริงๆ อันนี้เป็นหนังแท้นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังสวยงาม จับถนัดมือ มันจับกระชับมือดีนะครับ ถ้าเป็นหนังเนี่ย นะครับ กระจก อ่า กระจกบังแดดนะครับ มี ม่านบังแดดมีกระจกมาให้นะครับ มีกระจกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มือจับนะครับ มือจับศาสดามีมาให้ทั้งสี่ ทั้งสี่บานเลยนะครับ อันนี้รถนี่รถอีโคคาร์นะ ราคา สี่แสนเก้าพัน นะครับ มือหนึ่งหกแสนกว่านะครับ คันนี้ ขนาดรถนะครับ ไม่เล็กนะครับ เข้ามานั่งข้างในแล้วนั่งสบายเลยนะครับ รถไม่ใช่รถขนาดเล็กเท่าไหร่ อาจจะเป็นรถไซส์เล็กก็จริงนะครับ แต่นั่งสบายนะครับ เป็นรถที่อเนกประสงค์เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ที่สำคัญรถรุ่นนี้ข้อดีคือประหยัดน้ำมันนะครับ ต่อภาษีก็ถูกนะครับ เครื่องยนต์ พันสองร้อย อัตราสิ้นเปลืองก็ดีครับ ยี่สิบ กิโลลิตร ยี่สิบสาม กิโลลิตร สามารถทำได้นะครับ สำหรับรถรุ่นนี้ ขี่ไกลๆไม่เปลืองน้ำมันเลยนะครับ ใครออกรุ่นนี้ไปใช้นะ ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ รถ อีโคคาร์ โตโยต้าเนี่ย เป็นรถที่ใช้งานคุ้มนะครับ เป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย แบบสี่สูบด้วยนะครับ ไม่ใช่สามสูบนะ ยาริสนี่เขาสี่สูบนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังเลย เบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่าย ดูแลรักษาง่าย ไม่ค่อยเลอะ น่าใช้นะคันนี้ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย ตลอดอายุสัญญาได้เลยนะครับ สำหรับรถคันนี้ เป็นรถที่ บอกตรงนะครับว่าใครหาสีนี้อยู่ คันนี้ได้เลย เลขไมล์น้อย ปีน้อยนะครับ รถสองปีกว่าๆเองนะครับ รถเข้ามาปี เป็นรถผลิตปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใช้มาแค่ สามหมื่นหกพัน โลนะครับ เลขไมล์แค่หลักหมื่น ยังเหลือให้ใช้อีกเยอะนะครับ รถวิ่งแค่ปีละหมื่นกว่าโลเอง รถวิ่งปีไม่ถึง ปีละหมื่นกว่าโลนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานมาไม่ได้หนักหนาเท่าไหร่นะครับ รับประกันตัวถังไม่เคยชนหนักนะครับ ไม่เคยน้ำท่วมนะครับ ถ้าพบเจอว่าเคยชนหนักเคยน้ำท่วมเรารับซื้อคืนทันทีนะครับ ป้ายทะเบียนอุบลราชธานีเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ราคา สี่แสนเก้าพัน นะครับสำหรับยาริสนะครับ ยาริสสีดำเทาคันนี้นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย สี่สูบ ประหยัดน้ำมัน อัตราเร่งดีไม่อืด รับประกันนะครับ รถ หนึ่งพันสองร้อย ไม่ได้อืดนะครับ เป็นรถที่มีกำลังเพียงพอต่อการใช้งาน หาอยู่คันนี้เหมาะนะครับ ผ่อนถูก หกพันเก้าร้อย นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย นะคลิปนี้นะครับ ใครที่ดูจนจบนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมได้รีวิวรถต่อๆไปนะครับ ติดตามช่องผมไว้นะครับ เดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่จะอัปเดตให้ชมกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับครับตัวนี้ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับสำหรับ Yaris ตัว Sport นะครับ ที่มันจะได้เพิ่มมาจาก Yaris ตัว Entry นะครับ ได้ได้ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟ Daylight ให้ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สวยงามตรงไฟ Daylight เนี่ยครับ Daylight จะเป็นแบบขีดเส้นตรง ลากยาวมาอยู่ข้างล่างของโคมไฟแบบนี้นะครับ ส่วนไฟที่เป็น แอล อี ดี อันนี้นะครับ สว่างครับ จริงๆไฟจริงๆมันไม่ได้วิ่งแบบนี้นะครับ แต่พอเอากล้องไปใกล้ๆภาพมันจะวิ่งแบบนี้นะครับ จริงๆไฟมันเป็นแบบนี้ฮะไฟมันนิ่งๆแบบนี้เลย แอล อี ดี สีขาวสวยๆนะครับสำหรับตัวนี้ขาดแต่เพียงไฟตัดหมอกเท่านั้นเอง ซึ่งไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่นะครับ เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับสำหรับไฟหน้าสว่างๆแบบนี้นะครับ